ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆสุผู้สุคนนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสพาพี่พาน้องมาชมเส้นทางนะครับ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข118นะครับ118ช่วงอำเภอแม่สรวยนะครับอำเภอแม่สรวยไปเชียงรายนะครับ อำเภอแม่สรวยไปเชียงรายก็เป็นถนนสองเลนพี่น้อง ถนนสองเลนทางคดโค้งนะครับทางคดโค้ง แล่นไปน้ำร่องเขาเนี่ยแหละพี่น้องแล่นไปน้ำร่องเขาไล่เขา เป็นทางที่คดโค้งเนาะ คดโค้งพอสมควรพี่น้อง หาทางซื้อยากนะครับทางภาคเหนือนี่ กันในแลนทางซื้อแล้วโอ้ย ถือว่าดีนะครับ ไปหันมานี่ ที่ใช้เวลาหลายนี่เพราะว่ามันเป็นทางโค้งสิล่ะ
ค่อยๆมันทางโค้งแรง
เป็นทางโค้งทาง บอกนั่นขึ้นเขาลงเขา เนี่ยก็กำลังปรับปรุงอยู่นี่ก็ได้
มันแล่นนำมันไล่เขามันเลยโค้งแรงเนาะ
น้ำร่องเขา เพื่อที่สิหลีกเลี่ยงบ่ได้ขึ้นเขาพี่น้อง
ก็ดีแล้วล่ะมันบ่ได้เป็นชันหน้าชันหลัง
เดินเลาะไปจังซี่ล่ะน้ำร่องไปเรื่อยๆร่องนั่นร่องนี่ไป วนหน้าวนหลังไป นะครับ บ่แล่นจังซี่ก็แล่นพาภูเขาตัดภูเขาไปมันเฮ็ดยาก มันก็ต้องแล่นเลาะจังซี่ล่ะ นะครับโอ้ผมว่าปานนี้ล่ะ พุ่นแม่น้ำทางขวามือเฮาจักแม่น้ำหยังบุ อ๋อมันแล่นเลาะข้างแม่น้ำไป
เบาๆนะนี่เขาบอกเบา
เจ้เบาๆเจ้
ๆแม่เขาขอถ่ายรูป
<laughs> ขอถ่ายรูป ขอเซอร์เวย์เถอะ ส่องกล้อง ตกก็เศร้าว่าได้แล้วภาษาส่องกล้องสิเนาะ กล้องระดับ ไป เฮ็ดถนนนี่ละ
อย่างนี้กระเทียม
เทียม
แม่
แพงบ่
บ่แพงดอกคันแพงเขาเจ้าบ่เอามาดอกเขาเจ้าเอาไว้บ้าน
นั่นละแพง
เขาเจ้าเอามาขาย
ขายราคาแพงบ่
ข้าวโพด กำลังเฮ็ดทางอยู่ เฮ็ดส่องกล้อง
ทางประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเป็นทางที่ คดโค้งคักคันมันฝนบ่ตกมันก็พอแล่นอยู่ดอก เนาะ นี่ฝนตก นะครับมันก็เลยเป็น
อืม แล้วก็น้องไม่ส่ง ส่งเรื่องเรื่อง ซุ่มเฮ็ดทาง ปาดก็คือแล่นแรง
เอารถ
AF Stream
BM เนาะ
ไม่ใช่ รถเปียบนี่แหม
อันนี้รถหลังคาเนาะ
อันนั้นมันแล่นแรงแต่ แล่นเร็ว
เขาแล่นประจำเขารู้เส้นทางไหนเป็นไหนมันหลับตามันรู้จักดอก ว่าโค้งไหนฮอดโค้งไหนเฮามันบ่รู้จักแหม ปล่อยไปจั่งซี้ล่ะ
โอ้ฝนตกบัดนี้ทางเมิน
ใครอยู่ เวลาขึ้นเนินน่ะเป็นสองเลน
ปื๊ดรถมาหลายแท้
ลงไปเลนหนึ่งก็ยังโอเคอยู่ ไม่อย่างนั้น ที่ว่าพักกันแล่นลูกรังเด้อ ทางที่คอนกรีตพี่น้องช่วง ใกล้อยู่ ขี้โพยื่นออกมาไกลเด้อหมอนี่ โอ้ยเละตุ้มเป๊ะพี่น้อง บ่อยากพากวะ ไม่มีดเจ้าคือยื่นมาไกลแท้ ฟังทางคอนกรีตเด้อนี่ ปล่อยมาปล่อยมาเด้อ โทรศัพท์บอกกันได้อเดี๋ยวนี้
อืมมันมีวิทยุ
วิทยุคือบ่ใช้
มันมีวิทยุ
โอ้ยใช้งานก่อสร้างระดับนี้วิทยุเครื่องบ่กี่บาทมา ซื้อมาจาก2เครื่อง3เครื่องก็ได้ตัว
ห่มก็บ่มีบัดนี้โทรศัพท์ฝนตกใส่อยู่นั่น
เขาบอก โทร LINE หากันอยู่หั่นมันบ่แม่นเด้ เปียกเบิด
เป็นลำไยใช่
จั่งใดล่ะเบิ่ง
โอ้มีรถตกไป
คือ
รอรถไปแล้ว อือ จ้ะ
เทคอนกรีตไปหลายเติบพี่น้องช่วง ตัวนั้นนะครับเนาะ
ป๊าดวิวงามคัก ภูเขาหัวโล้น
แดดออกแดดกำลังออก
ถนนคือเป็นเอียง
ถนนมันเอียงไหม
ๆเป็นจั่งว่าถนนคือเป็นเอียงๆ
เนี่ยถนนมันเอียงก็เฮ็ดได้องศาได้นี่ คือจริงๆแล้วเราต้องแล่นกลับขึ้นมาได้นี่ บ่แล่นไป เราต้องแล่นมาทางพุ่นเลนที่มาจากทาง เชียงราย เลยเอียงกัน เวลาแล่นเข้าโค้งมันกลับมุมกันพอดี
ขับลัดเขาเลย โล่งเลยว่ะ ต้องเบี่ยงขวา
เขาเจ้าหนังพาไปไสก็ไปนำนั่นเนาะ เยี่ยมคันว่าหันแล่นมาหันไปไส
อืม
มาเจอสภาพทางซี้ก็ โอ้ยนั่น
นั่นไง
มาเจอสภาพทางซี้ก็สู้เราบ่ได้ <laughs>
ตัดมา
ปานเนรมิตแล้ววะ ถนนหนทางซุมื้อนี้เครื่องมือทันสมัย พี่น้อง สุดยอดเมืองทาง
โอ้
เอาเสาหลายอยู่ดอกแต่ทนอยู่ ที่ว่า
โอ้
เอาไปเช่าอยู่ดอก
รถหลายคน
หลายอันปล่อยมาเป็นช่วงๆมันได้มันตันไว้คือกันก็ได้ ช่วงที่เราผ่านมาน่ะ
นั่นน่ะ มันสิมีปลาพันธุ์นำบ่
เจ้างัดเพิ่นอย่างหนักเลย
พันธุ์คือกัน สับปะรดก็มี นี่ก็มี หาวบักพร้าว
ว่าบ่เบรกมันเข้าบ่ได้ มันสิแซงอย่างเดียวบ่เบิ่งรถเจ้าของรถเจ้าของไปได้บ่ไปได้คิดอยู่ อาศัยคันข้างหน้าหลบอาศัยเราหลบให้ เอง แม่สรวยเวียงป่าเป้า ได้ โอ้มันเขาสร้างแล้วแล้วนี่พี่น้องเอ้ย สบาย เนาะ ปล่อยทีละทางบ่ แล้วมีแต่ทะเบียนเชียงใหม่เชียงรายหลายๆรถเช่ามา
กินเนาะ
รถนักท่องเที่ยวที่เรา
เที่ยว
กรุงเทพหมดเลยนะ
ไม่เชียง
เนี่ยมันเป็นรถเช่าซะหลายกว่าเด้ ซุมไปเที่ยวไปหยังเนี่ย เช่าขี่
โอ้บ่กล้าเช่ารถเบนซ์ดอกเขาเบิ่ง
ว้าย มีก็มีเช่าคือกัน ราคาบ่ลื่นกันดอก ประกันก็แพงจักหน่อยเท่านั้นล่ะ
โอ้โหสาวข้าง ยาวอยู่
ให้หน่อย มาเติมน้ำมันหลายจักหน่อยเบิ่งแล้ว มา โอ้ย
อื
บ่แล้วง่ายหรอกพี่น้องเอ้ย
มพู้นน่ะ
รถนักท่องเที่ยวทั้งนั้นแหละ คือ บ่แล้วง่ายหรอกพี่น้องเดี๋ยวเบิ่ง
เสาอิหยังขอนแก่น โอเค
ยอดเขาสวยๆเลย บ่แล้วง่ายดอกมุนเอเล่แล้วเบิ่ง ยากโพดเอาสำหรับคลิปนี้ครับ ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องบ่ทันได้ไปฮอดเชียงรายอยู่นี่ ทางเละครับโพด คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ